เรามาดูท่านที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อน เราเสี่ยงทายเลือกไพ่มา3ใบ ขอให้มีไพ่เงินขึ้นนะวันนี้ดูดวง12ราศีมันเนี่ย ว่า3ราศีใดที่จะ ขายอะไรก็รวยอ่ะ โพยออกมาเรียบร้อยแล้วติดตามชมในเบรกสุดท้ายได้นะครับ นี่ไพ่ถูกหวยเลยท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ใบนี้เลย Ace of Pentacles เนี่ย จะมีโชคบางท่านอาจจะบอกว่าไม่ซื้อลอตเตอรี่เลยก็ ถ้าดวงจะเฮงอ่ะยังไงมันก็ต้องมีเกณฑ์ได้เงินบอกเลยว่าเดือนมกราปีใหม่เนี่ยเพิ่งผ่านมาสัก2อาทิตย์เนี่ย การเงินแย่มากหลายๆธุรกิจหรือส่วนมากเลยไม่มีงานเข้า ที่มาดูล่าสุดก็เป็นผู้หญิงนะครับเราจะรับเหมาก่อสร้าง อยู่ที่สมุทรปราการพอเนี่ยก็เข้ามาเธอก็บอกว่า มันก็ทำให้ วิตกจริตอ่ะคือแบบ ทุกยอดอ่ะทุกธุรกิจทุก สาขาอาชีพ ไม่มีมันเงียบอ่ะช่วงมกราก็บ่งบอกว่า มันแย่แต่สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์อ่ะ ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปบ้างก็ได้ใบ2ใบเผื่อจะมีโชคนะครับ แล้ว judgment หมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดก็เรียกว่า unexpected judgment นี่เบอร์20นะ งวดที่แล้วเนี่ยมันออกนี่คือเลขที่20มี x 2ตัวอยู่ข้างบนอ่ะ มันน่าจะ02ก็เป็น20นะทำเป็นเล่นไป แต่เมื่อเช้าเนี่ยมีลูกศิษย์มาเรียน แกก็เปิดได้ประมาณ3839จัดไป3839อันนี้เลข8มาแล้วเลข8ถ้ามันออก80นี่คงจะบ้าข้างหน้าดูหรือ2882นะเพราะคราวที่แล้วมัน02ใช่ไหม แล้วข้างบนมันก็มี ข้างบนมันมีอะไรแต่ก่อนมันออก8867แล้วไงเนี่ย แล้วเลข8เลข0เลข เนี่ยอันนี้220กับเลข8ก็เนี่ยก็เป็นคำทำนายของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับขอให้ท่านโชคดี